สวัสดีครับ วันนี้มีเหรียญ10 บาท สมเด็จย่า พ.ศ. 2543 100 ปีวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2000 The Royal Grandmother 100 Years Birthday 10 บาท COIN วันที่ 29 ตุลาคม พ.ศ. 2559 ราคาซื้อขายอยู่ที่ Price US $1.72 Shipping US $1.43 Total US $3.15 ราคาอยู่ที่ 60 บาท ค่าส่ง 50 บาท รวมเป็นเงิน 110 บาท ชมเหรียญได้เลยครับ